ของหวานไหมครับ
เลี่ยน
พอดีเอกมาหาแอนนี่ที่อุบลนะคะแอนนี่เลยชวนมาด้วยคุณน้าไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็โอเคอะ
เอ่อที่เราคุยกันทางโทรศัพท์นะคะคุณนาบอกว่าย้ายมาทำงานที่อุบลงานอะไรเหรอคะ
อ๋อบริษัทส่งนามาเฝ้าคนงานนะคะ นาเป็นวิศวกร
ว้าว
โอ้
เก่งจังเลยนะครับ วิศวกรสวยขนาดนี้ คนงานต้องเชื่อฟังมากแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
เบาเบาได้เบา เนี่ย เอ้า คุณสัตยาคุณนาไม่เห็นบอกเลยว่าคุณมาด้วย
พอดีเยนาชวนมาเที่ยวนะครับ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมาหรอกนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกดีใจมากเลยที่มา เพราะว่าคนแถวนี้มันไม่น่าไว้ใจ
ใครไม่น่าไว้ใจคะ เอ๊ะ ไปสั่งกาแฟสิ
เออ ทีม
ผมว่าอย่าสั่งเลยนะครับ กาแฟมันไม่ดีต่อสุขภาพ
เออคุณนาคะ เราจะไปเที่ยวตามเดิมที่เราคุยกันไว้ในโทรศัพท์ไหมคะ
เอาไงพี่ยะ
ไปสิครับ พี่มีคุณเอกราชเดินเที่ยวเป็นเพื่อนแล้ว จะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น
Perfect เลยค่ะ
บัคกะบูอินเตอร์